สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Chalies เสรานนท์เป็นนักศึกษาการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับคณะบริหารธุรกิจ เป็นนักศึกษาทุนทรู 100%เลยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำน้องๆที่จะมาเข้ามา เรียนในสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ทุนทรูนะครับ ทางการในการเรียนของทุนทรูนะครับ จะเป็นการเรียนฝึกงาน 3 เดือน เรียน 3 เดือนครับ สลับกันไปจนครบ 4 ปีครับ ค่าใช้จ่ายนะครับในรุ่นปัจจุบันนะครับ อิงตามปัจจุบันจะเสียแค่ค่าเรียกเข้า 2,000 บาท แต่ว่าค่าเทอมอะครับ ทางบริษัททรูอะครับจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายค่าเทอมให้เรา ซึ่งเท่ากับว่าเรียนฟรีนั่นเองครับ จนจบการศึกษาเลย ระหว่างฝึกงานนะครับ จะได้เป็นเบี้ยเลี้ยงรายวันนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่สามารถบอกได้นะครับ ว่าเท่าไหร่จะมีการปรับเปลี่ยนทุกปีครับ ช่วงที่เรียนเรียนยากไหม อันนี้ขอบอกก่อนเลยว่าขึ้นอยู่กับตัวของน้องๆเลยนะครับ ว่ายากหรือง่าย อยู่ที่ความพยายามในการเรียนของน้องๆครับ ก่อนอื่นเลยก็คือต้องรอประกาศจากมอนะครับ ว่าทุนเนี้ยเปิดรับสมัครเท่าไหร่รับสมัครกี่คน ส่วนในการเข้า ในการสมัครนะครับ ในการแบบเข้ามาสมัครอะครับ ตอนในช่วงของปีพี่นะครับ ประมาณปี661ช่วงตอนเช้าก็น่าจะเป็นการทำกิจกรรม ทำกิจกรรมเสร็จตอนช่วงบ่ายก็จะเป็นสอบสัมภาษณ์แล้วก็สอบข้อเขียนครับ แล้วก็รู้ผลประมาณ 30 วันถึงจะรู้ผล แต่ว่าไม่แน่ใจว่าในรุ่นปัจจุบันรู้ผลเลยหรือเปล่าครับ เป็นสถานที่ที่เราต้องมาอบรมก่อนที่จะลง shop นะครับ ประมาณ 1 เดือน ก็จะอยู่ข้างเซ็นทรัลพระราม 9ก็คืออยู่ที่ตึกรุ่งโรจน์นั่นเอง อันนี้ก็จะมาเป็นที่ฝึกงานเรานะครับ อันนี้จะเป็นที่ train อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ฝึก train ก็จะมีทั้งหมด 4 shop อันนี้จะเป็นฝึกเดอะมอลล์ตอนเช้ามาถึงเราก็ต้อง เช็ดเครื่อง อันนี้จะเป็นหน้าที่ประจำครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ train งานก่อนที่จะลงฝึกที่ shop จริง
ที่ช่อง 11 ค่ะ
คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับน้องๆที่จะเข้ามาเรียนทุนทรู 100%สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับขอบคุณครับ